สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาแต่งหน้าให้ดูในลุคของเน็ตไอดอลคนนึงค่ะ ดูออกมาเป็นใครนี่ เนี่ยที่มีชอบมีอย่างเงี้ยที่คอ ก็วันนี้นะคะเป็นลุคของ LILLY MAYMAC ค่ะ ไม่ยากไม่ยากทำไม่ยากเลยแต่ใช้ของเยอะมาก ยังไงก็ไปดูกันได้ในคลิปเลยนะคะ ก็วันนี้นะคะจะมาแต่งหน้าตามเน็ตไอดอลคนนึงค่ะ ตอนนี้ก็ หน้าสด พอจะคุ้นเคยกับหน้าสดกันมาบ้างแล้วนะคะ ไปเลย เริ่มจาก primer นะคะ วันนี้จะใช้ primer ของ Number 7 ค่ะ LILLY MAYMAC เป็นคนที่แบบ เราว่าผิวหน้านางดีมากอะก็ไม่รู้ว่า ด้วยกล้องด้วยแอป หรือว่าด้วยอะไรนะ แต่คือแบบใน IG คือนางสวยมาก เป็นการลง primer ที่ hardcore มากๆค่ะ ต่อมานะคะคือการลงวันนี้จะใช้เป็น Super BB ของ Maybelline วันนี้จะใช้แปรงลงนะคะ ก็บีบมาปริมาณเล็กน้อยค่ะ แล้วก็ใช้แปรง แปรงเป็นแปรงของ Shiseido นะ เดี๋ยวเราเขียนชื่อบอกไว้ข้างล่างแล้วกัน อ้อลืมบอกไปค่ะ วันนี้คือเชอรี่ติดสติกเกอร์ตาสองชั้นมาแล้วนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเป็นคนหมวยมาก หมวยแบบมีตาอยู่ครึ่งชั้นอะ ก็เลยติดสติกเกอร์ตาสองชั้นมาแล้วเรียบร้อยค่ะ ของ Hello Eye Tap ไม่ Hello Eye Tape วันนี้เราจะไม่ใช้คอนซีลเลอร์กันเลยนะคะ ก็คือจะใช้ตัว BB เนี่ยแหละ ค่อยๆ tap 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 ลงไปเนาะ เพราะว่า BB ตัวนี้ก็เนื้อค่อนข้างแบบว่าปกปิดเหมือนกันค่ะ นี่แล้วก็ค่อยๆ tap ลงแบบนี้ ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนแห่งการลงแป้งแล้วนะคะ วันนี้ใช้แป้งฝุ่นของตรีค่ะ เบอร์1นี่ก็เป็นวิธีการง่ายๆนะคะสำหรับการเตรียมผิว เขียนคิ้วกัน วันนี้นะคะจะใช้ Etude นะคะ เป็นตัว เขาเรียกว่าอะไรอะร่างโครงคิ้วก่อนนะ คิ้วของลิลลี่เขาค่อนข้างจะแบบ หนาและยาว ก็ ใช้สี Free Spirit นะคะ สีแรก สีเนื้อนะคะ ค่อยๆ ระบายลงไปให้ทั่วเปลือกตาถึงโหนกคิ้วเลย เราก็จะมาใช้แปรง คัดเบ้านะคะ คัดเบ้าก่อนเลย ใช้สีน้ำตาลกลางๆนะคะ ในพาเลตคือสี Wonderland คือเหมือนแบบว่านางแต่งตาน้อยมาก แต่ว่าจะไปเน้นชัดๆที่อายไลเนอร์นะคะ จุดเด่นของนางฉันเรียกว่ามีอยู่ที่แบบคิ้ว อายไลเนอร์เนาะ แล้วก็สีปากที่แบบจะนูดๆอยู่ตลอดเวลา ประมาณนี้ ต่อมานะคะ เราก็จะใช้สีที่มันเข้มขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ ชื่อสี Dreamer ค่ะ คัดลงไปที่เบ้าตาเล็กๆของเราแค่แบบ เนี่ยตรงปลายนิดหน่อย สุดท้ายของการแต่งตานะคะ เราก็จะใช้สี Force of Natural ค่ะ มาทาที่แบบเปลือกตาทั้งหมดเนาะ ประมาณนี้นะคะ สังเกตนะคะ วันนี้เชอรี่ไม่ได้ใช้สีที่มันเป็นแบบ shimmer เลย เราเน้นแบบว่าสี matte หมดเลย แล้วก็ ไว้ เขียนอายไลเนอร์กัน เหมือนกับว่าเราก็ตีกรอบให้มันก่อนเนาะ แล้วเราก็ค่อยๆถมๆลงไป เขาแทบไม่ทำอะไรกับขนตาล่างเลยนะคะ เหมือนกับว่าไม่ได้เขียน inner อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเราก็จะลงสีน้ำตาลเข้มๆเนาะนิดนึง ให้มันดูแบบมีขนตานะ นี่ใช้แปรงเขียนคิ้วอันเมื่อกี้ค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะมาทำการดัดขนตาปัดขนตาแล้วก็ติดขนตาปลอมกันค่ะ ต่อมานะคะก็จะมาทำการ ทำไมพูดไม่ชัดอ่ะ ต่อมานะคะ ก็จะมาทำการ highlight shading finishing powder ยังปัดแก้มก่อนค่ะ ตรงนี้ก็จะเฉดด้วย bronzer ของ The Balm ซึ่งแตกไปแล้ว รู้สึกใช้คุ้มมาก shading แล้วก็จะมาทำการ bronzer หน้าค่ะ ใช้ตัวเดิมเลยเคาะด้วยนะ คือ สีแน่นแบบ แน่นมากจริง แล้วก็จะมาทำการปัดแก้มนะคะ วันนี้ใช้ที่ปัดแก้มของ Hourglass สี Mood Exposure ค่ะ จริงๆเหมือนกับว่าเขาปัดแก้มน้อยมากแทบแบบไม่เห็นสีเลยอะเราก็เลยใช้สีชมพูนวลๆอมม่วงเล็กๆ อันนี้คือมโนเอง ว่าน่าจะประมาณนี้ก็คือแบบว่าสีแก้มไม่ชัดมากค่ะ เอางี้ดีกว่า ก็ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ เขาว่านะ เราอะ ไฮไลท์เลยดีกว่า วันนี้นะคะ ไฮไลท์ที่ใช้เราจะไม่ใช้แบบ อะไรอะ ไฮไลท์ที่แบบ โอ้โห เป็นเม็ดไฮไลท์อะไรอย่างนี้ เราจะใช้แค่ เบาๆค่ะ ใช้เป็น finishing powder แทน ก็ใช้แปรงปัดแก้มเมื่อกี้แหละ วนลงไป วันนี้ใช้เป็น finishing powder ของ Guerlain นะคะ เดี๋ยวเอากล่องให้ดูนะแป๊บนึง เหมือน finishing powder แล้วว่ามันจะแบบเบาๆกว่าไฮไลท์อะ เป็น Material Pearl 401 แตงโรเซ่ ถ้าอ่านไม่ผิด ก็ ต่อมานะคะก็จะมาทำการทาปากกัน แต่แบบ เขาเรียกว่านางยังไงอะ นางปากใหญ่มากอะ ไม่รู้ว่าได้ทำการฉีดปากมาหรือเปล่า เราจะขอ contour ปากสักนิดหน่อย ด้วยสี ตรงนี้ อารมณ์ว่าแบบ เฮ้ย มีเงาใต้ปากนะเนี่ย ปากหนา นิดเดียว แต่จริงๆแล้วปากบางมาก ก็เราจะมาเริ่ม ทาปากกันเลย เริ่มจากการเขียนขอบปากก่อนนะคะ วันนี้ใช้ Essence Lip Liner ค่ะ เบอร์ 11 In the Nude ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ วันนี้ลิปสติกที่จะใช้นะคะ เป็นของใหม่ที่เราเพิ่งได้มาด้วยแหละ คือ Colourpop Ultra Matte Lip นะคะ น่าจะชื่อสี Times Square ของเล่นของเล่น ก็เป็นลิปจิ้มจุ่ม matte ที่กำลังฮิตอยู่ในช่วงนี้ Finish Look ที่ได้นะคะ ก็จะออกมาประมาณนี้